สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เกือบเอารถออกมาไม่ได้นะครับ วันนี้ เพิ่งล้างนะครับ จะเอาไป งานบวชนะครับ เอาไปงานบวช ช่วงสายๆเนี่ยครับ เกือบออกจากบ้านไม่ได้นะครับ มาล้างโคลนออกนู่นครับ ดินโคลนทั้งนั้นนะครับ ใกล้เข้าพรรษานะครับ มันมีแต่พายุนะครับ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวผมต้องเอาไฟไปด้วยนะครับ ไปครับ พร้อมแล้วครับ ประตูประตู เดี๋ยวเราไปเจอกันบ้านงานเลยนะครับ มันขับยากนิดนึงนะครับ ฝนฟ้าก็มานะครับ เรามีงานทีไรพายุมาทุกทีนะครับ ครับ เราก็ถึงบ้านงานแล้วนะครับ แต่ว่ามันชิดฝั่งไม่ได้นะครับ กลัวมันนะครับ กลัวขึ้นไม่ได้นะครับ มันก็น่าจะจำเป็นต้องปิดซอยนะครับ มันเป็นซอยเล็กๆนะครับ มันมีแยกผ่านอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ย้ายมาตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าคอนกรีตมันเข้ามาในถึงข้างทางนะครับ เป็นความจริงนะครับ ไม่ติดลมอย่างไรนะครับ นี่คือเจ้านาคนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ ยังไงหนู
พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ
บวชแล้วเด็กมือเนี่ย
จิโกล่าบวชครับเนี่ย
ลาบวชแล้วโคลาบวชแล้ว
โอ้ของเย็น
ของเย็นกินเลยอยากกินโอดได้กินโอด
รับประทานอาหารกันครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้เป็นปากหนีบนะครับ ใช้ปากหนีบเอานะครับ ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ มันก็แน่นนะครับ แล้วเราก็ดึงดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ
มีการอุปสมบท ให้หลานชาย ที่รักของเพิ่น อืม เออก็สิเข้าพรรษาอยู่กับบ้านเฮานี่ล่ะบ้านอยู่วัดสุขาวนารามเฮา นะครับเดี๋ยวนี้คุณพ่อทายกสนันเพิ่นกำลังไทยสงฆ์เพิ่นกำลังสิอ่าแถหัวโกนคิ้วให้อยู่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนาคแล้วก็อืม นั่นก็พ่อพ่อแม่เฮาก็ เพิ่นก็ห่อข้าวต้มบุหรี่กุจออยู่สุขุสุคนละ กำลังเฮ็ดแม่ครัวเฮาก็เฮ็ดให้อยู่ให้กิน หาผู้พี่น้องเพิ่นมาที่หลังก็ได้กินได้อยาก หาบ่ทวงบ่ทันก็ขอโทษขออภัย เอ่อมันก็เฮ็ดจังได แม่ครัวก็หน่อยจักหน่อย เอ่อ
อืมมีปัญหากับฝนมากเลยนะครับ แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมานะครับ โอ้ย รับงานทีไรมีฝนทุกทีนะครับ เป็นประจำนะครับ เครื่องนี้นะครับ
ย้อน บุญบ่หลายสาวน้องคายจังได้ยืนเกิดน้องรออายอยู่เด้อรอพบเจอเมื่อสองเฮาผูกมันสัญญาฮักกันที่วัดโพชัยพลาบุญอยู่จ้องดึงหัวใจมากอดเกี่ยวกายให้ฮักเราเออก่อนจากอายเอาฮักมาฝากแล้วก็จากนี้ไปวันวันคันว่าหักแล้วคือบ่บอกให้หูสากันจนเขินยืนใจสะเทินกลางเดินลานปูนบุญบ่สมสารกลางทางอายกะว่าปามาให้ความหวังจนน้องมีครั้งกับคำว่าแฟนสดน้ำกระใสปีนี้เป่าแป้ง
เชฟบอลกำลังทำอาหารนะครับ
วันหน้าเฮ็ด
พ่อนาคทำอาหารให้กินนะครับ ไปอยู่วัดจะไปเฮ็ดกินแรงล่ะ
เขาเอาเราไปเอาเสือ
ครับเมื่อตอนกลางวันนะครับ ก็เปิดให้แขกที่มาร่วมงานร้องเพลงนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายเป็นทางการนะครับ เพราะว่าวุ่นวายนะครับ ทั้งฝนตกทั้งอะไรผมวิ่งไปวิ่งมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราค่อยมาเทสอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพราะว่าสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พาให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำเก็บหับเก็บบุตรมสามยังนำเสียงใจที่มีบอกกับความฝันของทำทุกวันในเส้นทางนี้ตักสุขเก็บหาเก็บดีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พอยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ฮอนไม่ได้ใช้นะครับ มีเสียงกลางข้างหลังตัวหนึ่งนะครับ
กราบลงจากลุงป้า ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
ตู้เบสเราใช้สี่ใบนะครับ ใช้ ใช้ทับนะครับ ทับเก้าพันสองขับดอกละห่ำข้างละสองดอกนะครับ ขับสี่โอห์มนะครับวันนี้ จะได้เปิดเพลงนะครับ ก็ค่ำนะครับ เมื่อตอนกลางวันผมเปิดแบบบลูทูธนะครับ ให้แขกที่มาร่วมงานเขาร้องเองเลยนะครับ หาเพลงเองนะครับ เบสเราใช้สี่ใบนะครับ เบสเราเป็นสี่ใบนะครับ ทับขับข้างละสองนะครับ
ได้พ้อกันแล้วแท้ๆแต่แต่สิทธิ์ดูแล
เพลงนี้ไม่ลิขสิทธิ์นะครับ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีมีนาไกลมาแต่นั้นสามคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำทั่วไทยเจ้าขวัญใจสระบุรี วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านแม่ครัวจากทีมวันโอหน่วยที่หนึ่งด้วยกันแล้วกันนะครับผม หอมลายคือแม่มแก้มนางหอมตั้งแล้วก็ซักคนอื่นเอ้าหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นบ่ได้เตือนอยู่ตอนนั้นจังหวะรำเต้ยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้สวยก็จริงนะสาวก็จริงน้องแม่มีความใจ ก็ตั้งก็จริงยามจะพาน้องแต่เธอก็จริงนะน้องภายนอกมางามสมคิ้วต่อแท่งพอคมลาตาคมมาจะบังอยากรู้ว่าบ้านอยู่ใสผู้ใดรับเป็นผู้สอนแค่ยามนอนมีพายรอดสองแขนของน้องสิทอดบอกแต่ไว้แล้วบอกมีภัยมากรอหอมไหลคือแม่แก้มนางหอมตั้งแต่สาวคนอื่นอยากได้แต่น้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้เตื ตามอง
ครับก็จะเปิดเบาๆประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนมาร้องเพลงผมก็จะปิดไว้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้มีแห่รอบหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวให้ชมตอนแห่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ แห่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตก
หมู่ซี นักร้องโสด <laughs> นักร้องประจำชุมชน <laughs> สิได้ขายหน้าจะเครื่องอยู่ซื้อไม่ให้พ่อเนี่ยโสดจังหวะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> อันคุณสายหยุดเลย <laughs> งุ่มดีๆนะเด้อปากนะนะเฮ็ดกับเขา คือนัวแท้นัวแท้ปฏิว่าเด้สเตอร์แห้งเบิดแล้วเท่าเอ้ยยุ่มไว้ดีๆปากนะ <laughs> เอาด้วยความขอบคุณนะครับเอาลำดับต่อไปก็สิมอบให้นักร้องประจำวงเพิ่นคือเก่าล่ะ นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ว่าจะเอามนตรีเศร้านี่ละไป บังเอิญส้นในนะครับเพิ่นจะไปเสียซอย นะครับเมื่อคืนนี้ นะครับกลัวสิได้นอนก็ประมาณตีสองนะครับ เออ เอาจังใดก็ขอบคุณแม่ครัวเฮากา อดตลับขับตานอนเมื่อยน้ำกันอีก จักมือจักคืน นะครับมื้ออื่นก็เมื่อยอีกถือว่าเอาบุญน้ำกันเนาะ ท่านมนตรีทราบข่าวว่ามื้ออื่นเออท่านสิมาฮอด บอกเพิ่นนะเด้อ กำนันอ้อยน้อยๆถามหาอยู่มายาม <laughs> กำนันนุ่นม่วงนี่แปลกกว่าหมู่เด้ ขันใหญ่ก็ใหญ่พะโลพะงามเพิ่นว่า <laughs> บัดนี้โหลดลงมานะครับ จากน้ำหนักร้อยกว่าโล เดี๋ยวนี้มายังห้าสิบสี่กิโลกำนัน <laughs> เครื่องหนึ่งด้วยความขอบคุณนะครับเมืองอื่นก็จังสิมาพบปะอีกเทื่อนึง นะครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับ เสียงกำนันของดอนม่วงของเราครับ